สวัสดีค่ะ มื้อนี้พิมมีอีกหนึ่งเมนูแซ่บๆมานำเสนอค่ะ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ อันนี้เป็นเส้นบะหมี่เด้อค่ะ สิเอิ้นว่าบะหมี่ต้มยำหมูเด้งไข่ออนเซ็นนะคะ บะหมี่ต้มยำหมูเด้งไข่ออนเซ็นนะคะ พิกัดความอร่อยอยู่ที่ถนนปัญญารามอินทรานะคะ เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานครนะคะ ร้านอยู่ตรงข้ามกับบริษัท วี ไอ พี Air นะคะ อยู่ตรงข้ามบริษัท วี ไอ พี Air ค่ะ เส้นบะหมี่เหนียวนุ่ม น้ำซุปเข้มข้น ไข่ออนเซ็นเยิ้มๆ ดีต่อใจมากๆเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำเลยนะคะ มีหลายเมนูให้เลือกค่ะก็มีเทิงแห้งเทิงน้ำ มีทั้งน้ำข้นน้ำใสนะคะ อันนี้เป็นบะหมี่แห้งนะคะ บะหมี่ต้มยำแบบแห้งนะคะ แล้วก็เป็นหมูเด้งคือกันค่ะ แล้วก็เกี๊ยวก็ทอดได้กรอบดีนะคะ รสชาติดีต่อใจค่ะ เป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะไปชิม แวะไปอุดหนุนเพิ่นเด้อค่ะ อยู่ตรงข้าม วี ไอ พี Air นะคะ รสชาตินี่แซ่บดีต่อใจมากๆเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งไข่ออนเซ็นนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆค่ะ สวัสดีค่ะ